แหมจำเนื้อให้ได้ดำน้ำโอ้โหเดี๋ยว สอนไป event นะถ้าผมได้ร้องเพลงอ่านแต่ไม่ตอบนะ ถ้าผมได้ร้องเพลงอ่านแต่ไม่ตอบนะร้องไม่ได้กันนะถ้าร้องไม่ได้ ไม่ทำอะไรไม่พูดอะไรเลยจริงเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูอ่านแต่ไม่ตอบนะดูนะจะ ร้องกันได้ไหมอ่ะ อย่าดำน้ำนะ โอ้ยไม่ได้แค้นว่าหาโหใครจะไปแค้นแฟนคลับตัวเองไม่มีหรอก เดี๋ยวรอดูจำเนื้อเพลงผมไม่ได้คอยดู จะเอาไมค์ไปยื่นให้ร้องเลย อย่างนี้เลย ใครยืนข้างหน้าใครยืนข้างหน้านะอย่างนี้เลยผมยื่นให้ร้องเลย ไม่ยืนข้างหน้ากันแล้วคราวนี้ <laughs> ไปยืนชั้นสอง มีขู่ผมยื่นไมค์ให้ร้องเลย คว้าไมค์ร้องเองแม่ร้องให้ได้เธอ ร้องให้ได้เธอเธอจ๋า แกล้งแฟนคลับคืองานของผม โอเคทุกคนเจอกันใหม่นะครับฝันดีนะครับ ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดอะไรไปก็พูดอะไรรุนแรงไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันร้องให้ได้นะตอนงานนะตอนงานนะร้องให้ได้นะเพลงผมอ่ะเดี๋ยวผมเดินลงไปหา ไม่ไปแล้วกลัวเอาจดชื่อเลยใครไม่ไปไหนไหนเมื่อกี้ ชื่ออะไรเดี๋ยวชื่ออะไร ดูก่อนแป๊บนึง มิ ไม่ใช่มิมิว เนี่ยไม่ไปคนนี้ไม่ไป จดชื่อ ผมเมมไว้ก่อน ไม่ไปนะคนนี้นะ จดไปเลยอ่ะ ใครไม่ไปอีกใครไม่ไปอีก ใครไม่ไปอีก เออใครไม่ไปอีกใครไม่ไปอีก ไม่ไป โอ้โหจดชื่อหน้างานผมจดชื่อหน้างานเลยเช็คชื่อถ่ายรูปเช็คชื่อเลยในรูปไม่มีใคร ในรูปไม่มีใครนะ ในรูปไม่มีใครนี่ เดี๋ยวรู้เลย กลัวตกรถจ้า <laughs> จำได้เหรอจำได้ผมจำได้ ผมจำหน้าได้ บางคนหน้าเก่าๆก็บอกว่าไปเพิ่งไปครั้งแรกผมจำได้นะ ปิ้นเนื้อไปโอ้โหไม่ปิ้นแล้ววันนั้นวันที่เท่าไหร่แล้วถ้า event ผมแต่ไม่แน่ใจว่ามันก็ต้องมีร้องเพลงมาวะร้องใช่ไหม หน้าใหม่จะไปด้วย จำไม่ได้หรอก จำได้ผมจำได้ โอเคทุกคนไปละบ๊ายบาย เฮ้ย แมว